สวัสดีครับท่านผู้ชมมันเป็นที่เคารพรักยิ่ง សួស្តីแมวบางปรนครบคเนียนบัตรพบกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนกรุงเทพโดยกำเนิด เกิดที่บุรีรัมย์อีกแล้วครับท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาอยู่ที่ทุ่งกังหัน บ้านห้วยบงนะครับ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา โอ้ยมากมายก่ายกองจริงๆนะครับ เห็นแล้วตะลึงนะฮะ รับแจ้งมาว่า โอ้มีเป็นร้อยๆนะครับ หลายร้อยด้วยประมาณสัก400อันนะฮะ ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งจริงๆนะครับ รับแจ้งมาว่าผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ต้นต้นหนึ่งนะครับ สูงประมาณ100กว่าเมตร ผมก็สอบถามคนพื้นที่นะครับ สูงประมาณ100กว่าเมตร ค่าก่อสร้าง ตกประมาณร้อยกว่าล้านนะฮะ โอ้โห100กว่าล้าน แล้วมีเป็นประมาณ400ต้นหรือ400อันนะฮะ วันที่ถ่ายคลิปนะครับ ก็ ประจวบเหมาะกับมี กระแสลมที่แรงนะฮะ ก็เลยได้เห็น หมุนติ้ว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 นะครับ มองดูแล้วเหมือนพัดลมนะฮะ พัดลมยักษ์มากันเถอะ ก็ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ นับเข้าๆได้เป็นร้อยๆนะครับ หลักร้อยเลยนะครับ นับไม่ถ้วนนะครับ สวยงามนะครับ อยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ครับจุดตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะมีร้านกาแฟนะฮะ ร้านกาแฟ ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็ เรียนเชิญนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจ วันนี้ลมแรงนะครับ วันที่ถ่ายคลิป กังหันก็หมุนดีนะครับ หมุนติ้ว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 นะครับ นำบรรยากาศมาฝากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน โอ้ ข้างในก็จะมีร้านค้านะฮะ ขายกังหันเป็นที่ระลึก นะครับแวะมาอุดหนุนกันได้
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
อันนี้20 บาท อันนี้เป็นคลิปหรือว่าตัวติดช่องแอร์รถยนต์นะคะ ซื้อฝากตัวเล็กฝากน้องๆก็ได้
อืม
อ๋ออันนี้20 บาท เริ่มต้นที่ยี่สิบ
อ๋ออันเล็กนะ
20บาท
อันใหญ่เท่าไหร่ครับ
แต่ก็อาจจะมีไซส์ต่อมาก็อยู่ข้างหน้าเนาะนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่59 69แล้วก็ 100
อ๋อหมุนติ้วๆ
อ๋อ 59
อันนี้จะเป็นตัวอย่างของงานแล้วก็จะหยิบถ้าจะหยิบไม่หยิบจะหยิบด้านขวาด้านนู้นเลยค่ะพอดีร้าน
เลย อืม
อ๋อ
เล็ก
ค่ะ
ขอไม่ได้นะ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปที่ช่องแอร์รถยนต์ก็ได้ด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวที่ช่องแอร์ตัวจะหมด
อ๋อ โมเดลอันนี้เท่าไหร่อะคะ
โมเดลอันนี้นะคะ
นี่อันนี้น่ารักดี
นะคะ อันนี้เป็นงาน
นะ
handmade นะคะ handmade ใช่อันนี้290ค่ะ
ครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
290 บาท
อ๋อ handmade
ใช่ค่ะ
อืม
งานฝากขายไม่เยอะเพราะว่าทำได้น้อยค่ะวันหนึ่งทำได้แค่ตัวเดียว
ค่ะ ทุ่งกังหันนี่เปิดมานานหรือยังนะคะ
เข้าปีที่5แล้วค่ะ
อ๋อปีที่ห้าแล้วเนาะ
อืมประมาณ5 ปีนะ
อันนี้ก็
มีทั้งหมดกี่ต้นคะเนี่ย
<laughs> เออ
โอ้หลายร้อยต้นเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่โควิดค่ะหยุดชะงักในการ
โอ้ ค่ะ
ทำขึ้นค่ะตามไป
โอ้ หลายร้อยต้นเนาะ
อืม
หลายร้อยต้น
สวยนะคะ
แล้วครอบคลุมทั้งหมด5 อำเภอนะสีคิ้ว
ห้า
อืม
อ่า
ด่านขุนทด เทพสถิตเทพารักษ์บำเหน็จณรงค์ตอนนี้ถึงทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะคะ
อ๋
อ๋อ
ก็จะอยู่ในโซน
อ
ครับ
นู้นเดียวกัน
อ๋อโซนเดียวกันใช่ไหมคะ
โอ้รับแจ้งมาครอบคลุม5 อำเภอผมเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแค่ด่านขุนทดอำเภอเดียวนะ
อืม
สีคิ้วด่านขุนทด
อืม
สีคิ้วด่านขุนทด
เทพารักษ์
เทพารักษ์
เทพสถิตแล้วก็บำเหน็จณรงค์
เทพสถิต แล้วก็บำเหน็จณรงค์
อ๋อโอเคชัยภูมิกับนครราชสีมา
ตอนนี้ทุ่งดอกกระเจียวก็จะเป็นแบรนด์เดียวกัน
อ๋อ อ๋อเป็นอันเดียวกันเลยก็คือเดี๋ยวจะมีเพิ่มขึ้น
เพียงแค่ว่าอยู่คนละ จุดกับคนละอำเภอแค่นั้นเอง
อื
เป็นแบรนด์เดียว
มอืม
ก็น่าจะใหญ่ที่สุด อยู่ในยายิ้มผมก็ดีนี่เรา
ตรงนี้ค่ะ
นี่นะครับติดที่หมวกนะเก๋ไก่นะฮะ
เขย่าเขย่า
<laughs>
ของฝากอะค่ะเป็นของฝาก20 บาท
อันนี้ของคุณน้องเราให้น้อง
เรียกทรัพย์อันนี้เรียกทรัพย์ อันนี้นี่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 
อ๋อ
ต้องออกจากมุมนี้นิดนึง
อ่า
หมุนแล้วค่ะหมุนแล้วค่ะ
นี่ อย่างกับเซเลอร์มูนนะ
คือตัวนี้20 บาทเด็ก
<laughs>
ที่มาเที่ยวหรือว่ามาทัศนศึกษาก็
ค่ะ
อืม
สามารถซื้อกลับไปได้เพียงราคา20 บาท
อืม อ๋อ
ภายในจุดชมวิวนะครับก็จะมีต้นไม้ดอกเหลืองๆนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นทองอุไรหรือเปล่าฮะ สวยงามนะครับ เดินเข้ามาใกล้ๆก็สัมผัสได้ถึง เสียงนะครับมีเสียงของใบพัดนะครับ ซึ่งเป็นใบพัดขนาดใหญ่ฮะ ใหญ่โตจริงๆ หลายร้อยอันนะครับ ถ้าทั้งหมดรับแจ้งมาว่ามีประมาณสัก400กว่าอันนะครับ ครอบคลุมพื้นที่5 อำเภอ โอ้2 จังหวัดนะครับจังหวัด ชัยภูมิ นครราชสีมา5 อำเภอฮะ สำหรับป้ายตัวนี้ก็ทำไว้เก๋ไก่นะครับ เขียนไว้ว่าอ่านไว้ว่าห้วยบงนะครับ บ้านห้วยบงหรือตำบลห้วยบงไม่แน่ใจนะฮะ ก็จะมีรูปปั้นแกะนะฮะทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับไว้ให้น้องๆหนูๆได้เล่นกันนะฮะ ลืมนะครับผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะมาเยี่ยมชม มาดูนะครับ ความแปลก ตานะครับแปลกหูแปลกตานะครับ โอ้โหมากมายก่ายกองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe สับปะรดกดกระดิ่งกดระฆังนะครับให้ช่อง Songchai Running วิ่งแล้วหล่อ นะครับวันนี้ฉลองครบรอบ 2,000 ซับนะครับ กราบขอบพระคุณทุก Subscribe ทุกติดตามด้วยนะครับ ดีใจแห้งๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย